สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถผมนะครับ รถ MSX 125 นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอะไรแต่งกันนะครับ เอาเป็นโช้คก่อนนะครับ โช้คของอะไรไม่รู้นะครับ ผมสั่งมาจากเพจ Facebook นะครับ ราคาก็ 790 บาทนะครับ สวยครับ แต่มันสูงนะ ไม่ใช่โช้คสปาร์กนะครับ ก็ขอบนะครับ ขอบ 17 นะครับ นี่ ขอบ 17 ผมสั่งมาเป็นชุดเลยนะครับ ใส่ลวดแล้วก็ดุ้มนะครับ ขอบหน้าหลังก็ 1,800 นะครับ 1,800 แล้วก็ผมมาคืนล้ออีกนะครับ ล้อของอะไรไม่รู้นะครับ หน้าหลังก็ 1,200 นะครับล้อ รวมๆก็ 3,000 แล้วนะครับ โช้คอีก แล้วก็ท่อนะครับ ท่อของไม่รู้ของอะไรแต่มันท่อ SC นะครับ SC นะครับ ผมซื้อมา 1,400 นะครับ นี่ ไปแล้วครับ มาดูแฮนด์นะครับ แฮนด์อะไรไม่รู้ ผมซื้อมา 1,000 กว่าบาทนะครับ แฮนด์ดูดิ สติกเกอร์ปิดเองครับ ไปหมดแล้ว อันนี้ก็คู่ละ 500 ครับ อันนี้ก็ 400 นะครับ คู่กับอันนู้น 400 ครับ อันนี้ ไฟเลี้ยวครับ 350 บาท อาจจะมาดู ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงท่อนะครับ มานี่ครับ